กะเพรา กะเพรานอนกับพี่จ๊าบเหรอลูกเหรอ ดูพี่จ๊าบนอนกระดิกหางอยู่ข้างหลังอ่ะเพรา เพรา อะเอ๊ะกะเพรานอนกับใครลูกดูสิ กะเพรามองเห็นไหมใครนอนอยู่ข้างๆน้องอ่ะอะ กะเพรานอนกับพี่จ๊าบเหรอลูกจ๊าบ จ๊าบ จ๊าบจ๊าบ โอ้ยพี่จ๊าบก็เก่งจังเลยค่ะทุกคนเอ้ยดูสิน่ะ เขาเก่งมากเลยจ๊าบเขาเก่งอ่ะทุกคนเขาให้น้องนอนใกล้ด้วย กะเพรา อีกะเพราสี อีกะเพราฉี เดี๋ยวต้องใส่เสื้อแล้วนะคะลูกเดี๋ยวต้องใส่เสื้อแล้วนะคะลูกตอนนอนนะหนวดหนวด ระวังถีบระวังถีบหน้าพี่จ๊าบนะลูกเดี๋ยวเขากินเอานะ <laughs> จ๊าบเขาเก่งค่ะทุกคนดูนอนกระดิกหาง มาดูซานต้าสิอันนี้ซานต้าต้าซานต้า เอ๊ะ ดูพี่หมีด้วยครับ ดูพี่หมีครับ ดูพี่ด้าด้วยนะครับ พี่ด้า ด้า ด้า พี่ด้านอนกับใครเนี่ย ด้านอนกับใครลูกอ่ะน้องลิศไปไหนละ อุ้ยเดี๋ยวดูน้องลิศด้วยค่ะ น้องลิศอยู่นี่ค่ะ น้องลิศอยู่นี่ค่ะทุกคน ทุกคนไปดูใครหาใครยังไม่เจออีกไปดูชิดูให้ครบเลยอุ้ยนี่ใครเนี่ยมานอนใต้แอร์เลยเนี่ยพี่มา พี่มา โอ้จับพี่มา <laughs> พี่มานี่โอ้ย ขี้ร้อนมากนะคะทุกคนพี่มาเนี่ยนางอะแบบโหแบบ ปิดแอร์ไม่ได้เลยนะคะทุกคนพี่มาเนี่ย น้อง เนี่ย มา อาจารย์ที่จะอาที่จะ แสนรู้ที่สุดเลยค่ะคนนี้คนนี้ก็แสนรู้ลูกแม่แสนรู้กันหมดเลย ลูกแม่น่ารักที่สุดเลยนะทุกคนเนาะ <laughs> ไม่น่ารักของใครแต่น่ารักของแม่ที่สุดเลย ทุกคน นี่อ่ะมาดูทีเดียวทุกคน หางใครดูสินี่ แต่รู้ แต่รู้ทักทายหน่อยลูกเร็วนี่เป็นไงทุกคนเอาเห็นตาหางแล้วกันนะคะทุกคน คุณนายเขาอยู่ที่สูงแล้วค่ะตอนนี้ ที่ต่ำๆไม่ค่อยอยู่แล้วค่ะ ลูกพญาหมื่นแสนค่ะต้องอยู่ที่สูง ไปแล้วนะคะทุกคนนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะ